สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวดอยช้างกันนะคะ โอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึง เล่นเอาเหนื่อยกันทีเดียว ดูค่ะ หมอกกำลังมา สวย เดินขึ้นมาถือว่าคุ้มนะคะ แต่ว่า ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวนะคะ ว่าจะสวยขนาดนะคะ ตามกันไปเลย ตามกันนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง วิวดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหมอกลงแล้วนะคะ สวยหรือเปล่า ดูค่ะ เมื่อกี้เรา ไปที่จุดชมวิวแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ แล้วก็ไป พุทธอุทยานอีกที่หนึ่งนะคะ ขนาดทางลงก็ยังสวยมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่นค่ะ